กษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตร พระสูตรว่าด้วยปณิธานเมื่อครั้งอดีตของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ แปลโดย พระวิศวพัฒน์เสียเกียก กสิติ แปลว่าแผ่นดิน คัน แปลว่าที่เก็บรักษา พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์จึงมีความหมายคือ พระโพธิสัตว์ผู้ประทับอยู่ใต้พื้นดิน แต่ดั้งเดิม พระกษิติครรภ์ก็ทรงอาภรณ์เป็นอย่างมหาบุรุษ วรกายประดับด้วยเครื่องประดับอลังการต่างๆ อุปมาท่านอลังการด้วยบารมีทุกประการ และเป็นธรรมราชกุมาร คือบุตรของธรรมราชา จึงแต่งกายอย่างวิจิตรอลังการ ในพระสูตรกล่าวว่า ทุกเช้า พระกษิติครรภ์จะเข้าสมาธิต่างๆ จำนวนเท่ากับเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา เพื่อพิจารณาสอดส่องหมู่สัตว์ทั้งหลายที่ควรได้รับการโปรด ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่ยิ่งด้วยมหากรุณา ในระหว่างพุทธสมัยหนึ่งไปถึงอีกพุทธสมัยหนึ่ง เป็นสมัยที่ไม่มีพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก ท่านก็ฉุดช่วยสัตว์ทั้งหกภูมิอยู่ไม่ได้หยุดพักเลย หรือแม้แต่สมัยของพระศากยมุนีพุทธเจ้า ไปจนถึงสมัยของพระเมตไตรยพุทธเจ้านี้ด้วย มีคำกล่าวว่า ท่านมีความอดทนถือขันติมาก ดังพื้นปฐพี มีความสงบและลุ่มลึกดังคลังลึกลับ เหตุนี้จึงได้นามว่า กษิติครรภ์ ตามบันทึกของจีนชื่อ ไปจ้างเย่หลินชิงกุยเจิ้งอี้จี้ฉบับที่3กล่าวว่า เจ้าชายแห่งประเทศเกาหลี พระนามว่าเฉียวเจ๋ในตระกูลจิน ได้เสด็จมาศึกษาต่อที่เมืองถัง และเกิดความเลื่อมใสในพุทธศาสนามาก จึงทรงกลับไปผนวดที่ประเทศเกาหลี ขณะนั้นมีพระชนมายุ 24 พรรษา เป็นปีรัชสมัยย่งเหวยที่ 4 ตรงกับพุทธศักราชที่ 1196 แล้วได้จาริกข้ามทะเลมาถึงมณฑลเจียงหนาน ที่ภูเขาจิ่วหัว หรือภูเขาเก้ายอด อำเภอชิงหยาง เมืองฉือโจว ประเทศจีน คือมณฑลอานฮุยในปัจจุบัน พร้อมกับสุนัขสีขาวตัวหนึ่ง ชื่อซ่านทิง ได้นั่งบำเพ็ญธรรมอยู่บนเขาแห่งนี้ รวม 75 ปี ท่านได้นั่งสมาธิจนดับขันในคืนวันที่ 30 เดือน 7 ตามจันทรคติจีน นับรวมพระสิริมายุได้ 99 พรรษา ตรงกับปีรัชสมัยไคหยวนที่ 16 ซึ่งตรงกับพุทธศักราชที่ 1271 หลังจากที่ท่านดับขันแล้ว บริเวณที่ฝังสรีระของท่าน ได้มีเปลวเพลิงพวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน ผ่านไป3 ปี จึงได้เปิดโกศบรรจุสรีระออก ได้พบว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อย เหมือนยังมีชีวิต จึงเชื่อกันว่า เป็นพระกษิติครรภ์นิรมานกายมาโปรดสัตว์โลก ระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ยังมีคหบดีหนึ่งชื่อหมิ่นกง เป็นอุบาสกผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ท่านถวายภัตตาหารแด่ภิกษุคราวละ100 รูปทุกครั้ง คหบดีผู้นั้นปวารณาจะถวายที่ดินแก่หมู่สงฆ์ตามต้องการ จึงได้ขอถวายที่ดินให้ประธานสงฆ์คือพระกษิติครรภ์ประธานสงฆ์กล่าวว่าต้องการพื้นดินเท่าจีวรผืนเดียว แต่พอขึงจีวรออก กลับปกคลุมไปทั่วภูเขาทั้ง9 ยอด บุตรของคหบดีเลื่อมใสมาก จึงขอออกบวช มีธรรมฉายาว่า ภิกษุเต้าหมิง ต่อมาคหบดีก็ได้หลีกเร้นตนเองออกจากสังคม และคารวะบุตรของตนเองเป็นอาจารย์ จวบจนบัดนี้ที่ข้างปฏิมากรของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ จะมีภิกษุเต้าหมิงอยู่ด้านซ้าย และมีคหบดีหมิ่นกงอยู่ด้านขวา เป็นอัครสาวก ด้วยเหตุผลนี้ สาธุชนจึงมีความศรัทธาว่า พระภิกษุอดีตเจ้าชายแห่งประเทศเกาหลีองค์นั้น คือพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ที่นิรมานกายมาโปรดสัตว์ เป็นเหตุให้ในปัจจุบัน สร้างรูปเคารพและภาพวาดพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เป็นพระภิกษุมหายาน ในอรรถกถากล่าวว่า เหตุที่พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ได้ปรากฏกายเป็นภิกษุนั้น เพราะในอนาคตกาล เมื่อโลกถึงแก่ความเสื่อมทุกประการ พุทธศาสนาจะสิ้นไปจากโลก พระกษิติครรภ์ก็จะปรากฏกายของภิกษุ เพื่อให้สัตว์โลกได้เห็นพระสงฆ์และได้ฟังธรรม หนึ่งในพระสูตรของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ในคัมภีร์ฝ่ายมหายานคือ กษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตร มีสองเล่ม รวม 13 ตอน แปลจากภาษาสันสกฤตสู่ภาษาจีน โดยพระศึกษานันทะ ในสมัยราชวงศ์ถังของประเทศจีน พระศึกษานันทะนี้เป็นชาวเมืองโขตาน หรือเตอร์กิสถานในปัจจุบัน ผลงานแปลพระสูตรที่สำคัญของท่านมีมากมาย สำหรับกษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตร หรือพระสูตรที่ว่าด้วยปณิธานความตั้งใจเมื่อครั้งอดีตของพระกษิติครรภ์นี้ ถือเป็นคัมภีร์สำคัญเล่มหนึ่งของนิกายมหายาน พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์เป็นที่เคารพนับถือของสาธุชนมาก เนื่องจากท่านมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ว่า หากในนรกยังไม่ว่างจากสัตว์ที่ต้องรับทุกข์ทรมาน เราก็จะไม่ขอสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เหตุนี้สาธุชนจึงถวายพระนามว่า มหาปณิธานโพธิสัตว์ ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้กี่พระองค์ นับได้มากกว่าเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา ก็จะมาตรัสสรรเสริญพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ ถึงความเมตตากรุณา ปณิธาน ความเพียร และความอดทนของพระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ทุกพระองค์ เพราะเป็นเวลาแสนนานที่พระกษิติครรภ์โพธิสัตว์ได้ตั้งปณิธานจะโปรดสัตว์ในนรกภูมิให้หมดสิ้น แต่มาถึงบัดนี้ เมืองนรกกลับมีแต่เพิ่มจำนวนประชากรมากขึ้นทุกวัน เป็นเพราะสัตว์โลกทำกรรมชั่วมากขึ้น เมื่อสิ้นชีวิตแล้วได้ขึ้นสวรรค์ หรือไปเกิดเป็นมนุษย์อีก มีจำนวนน้อยมาก แต่ผู้ที่ไปเกิดเป็นสัตว์นรก เปรต เดรัจฉาน มีเป็นจำนวนมากกว่า ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ปณิธานอันยิ่งใหญ่นี้ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน